เรียกว่าก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่านักร้องอี๊ดวงFLYเบี้ยวไม่ขึ้นคอนเสิร์ตที่ประเทศสวิสแถมยังโกงเงินอีก สองจุดหนึ่ง ล้านบาท งานนี้ทำเอาพี่อี๊ดนะคะถึงขั้นเดือดออกมาร่ายยาว ชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดโดยโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าอี๊ด Fly โกงเงิน สองจุดหนึ่ง ล้าน ขออนุญาตชี้แจงงานที่ยุโรปที่ผ่านมาเพื่อปกป้องพี่น้องศิลปินทุกคนที่เดินทางไปด้วยกันเพื่อไม่อยากให้ความเข้าใจของทุกคนที่รู้ข่าวนี้แพร่กระจายไปเรื่อยๆครับเรื่องที่เข้าใจกันว่าผมโกงเงิน สองจุดหนึ่ง ล้าน ผมก็เลยได้แต่หัวเราะอยู่ในใจตั้งแต่เกิดมาในชีวิตที่จำความได้ผมไม่เคยคดโกงใครในชาตินี้ผมเลยไม่สร้างกรรมเรื่องนี้เลยแน่นอนน้องชายผมปีเตอร์ครอปที่ดีลกันไว้กับโป๊กเกอร์พอไปถึงก็ไม่มีค่าตัวให้ทั้งห้าประเทศน้องแคทผีเสื้อสุดสวยของเราก็มาร่วมรับความลำบากมากมายกับการดีลงานที่ไม่ชัดเจนของโบรกเกอร์ต้องนอนพักกันในรถตู้ระหว่างเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตพี่กบแท็กซี่น้องรักของผมออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดซึ่งไม่ได้เบียดเบียนในค่าใช้จ่ายเจ้าภาพหรือโบรกเกอร์ใดๆเลยออกค่าตั๋วค่าห้องพักอาหารเดินทางเองทั้งหมดแถมพี่กบยังควักเงินส่วนตัวทั้งทริปอีกเพื่อช่วยกันให้งานราบรื่นเพื่ออยากไปเที่ยวกับพี่ๆน้องเจออกค่าตั๋วและทุกอย่างเองเพื่ออยากไปเที่ยวกับพี่ๆเพราะเจกับผมเป็นพี่น้องที่เคยทำงานกับผมมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีสนิทกันคุยได้ทุกเรื่องตอนเดินทางไปยุโรปเราประเมินค่าใช้จ่ายกันว่าหากเงินไม่พอในส่วนวง Back Up Format และทีมสตาฟค่าใช้จ่ายในแต่ละเมืองซึ่งแพงมากแต่คิดกันว่าไม่เป็นไรเงินค่าตัวของผมทั้งหมดในทริปนี้ห้าประเทศจะเอาเป็นค่าใช้จ่ายให้น้องวง Format ได้ไปเปิดหูเปิดตาในทริปนี้และลงกองกลางทุกค่าใช้จ่ายในงบค่าตัวที่ผมได้รับทั้งหมดห้าโชว์อ๋อมีคนรู้ข่าวเรื่องผมไม่ยอมขึ้นเวทีที่สวิตอยากชี้แจงว่าที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะผมไม่ได้รับค่าตัวทั้งหมดของผมทั้งห้าโชว์โดยโบรกเกอร์บอกว่าสามประเทศหลังสวิตเบลเยียมเยอรมันยังจ่ายเงินไม่ครบผู้จัดการเลยไปคุยกับเจ้าภาพที่สวิตเจ้าภาพก็ช็อกเพราะเขาบอกว่าได้โอนเงินมาหมดแล้วให้โบรกเกอร์ซึ่งก็เป็นทีมงาน sound ในวง Format นั่นเองครับทั้งหมดนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนพี่น้องกัลยาณมิตรทุกประเทศที่ให้ความช่วยเหลือพวกเรามากมายจริงๆครับโดยเฉพาะคุณนาเดียคุณไซมอนและน้ององุ่นที่ต้องเสียเวลามากมายพาพวกเราไปพบแฟนเพลงและเจ้าภาพจนครบห้าประเทศครับท่ามกลางชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ